น้องดีคะ วันนี้นะคะทีมงานดูสิคะน้องแพนดี้มาลองทดลองนั่งเก้าอี้นั่งคอยของลูกค้านี่เดี๋ยวคุณแม่จะไปถ่ายรีวิวจิ๊ก อันนี้เป็นหมาเลี้ยงง่ายนะคะตากล้องคนไหนมาจับนะคะมือเป็นรูหมดทุกคนนะคะไม่เชื่อดู ไม่เอาไม่เอาโอเคทำงานทำงาน ทำงานดีกว่า คุณผู้ชมอยากได้เคาน์เตอร์สีหวานๆแบบที่กำลังมองเห็นนี้ไหมคะ หลายคนกำลังสงสัยว่าสีที่คุณกำลังมองเห็นคือสีม่วงม่วงอ่อนม่วงเข้ม หรือว่าจะเป็นแบบมันม่วงหรือว่าอะไรก็ตามหรือเสื้อที่ยิ้มใส่อยู่กำลังสงสัยใช่ไหมว่าสีอะไรวันนี้ค่ะยิ้มให้ไอเดียในการเลือกสีเคาน์เตอร์ในโทนชมพูโทนม่วงโทนอะไรพวกนี้อย่างแน่นอนยังไงรอติดตามนะคะนอกจากสีสวยๆแล้วมีฟังก์ชันดีๆแนะนำด้วยค่ะ Doctormate เพื่อนหมอเปิดคลินิก ก่อนที่จะไปถึงสีสวยๆนะคะวันนี้ยิ้มแนะนำในเรื่องที่บอกกันบ่อยๆคือระดับความสูงของบาร์บนนั่นเองบาร์บนที่กำลังมองเห็นและมือยิ้มกำลังยืนจับอยู่ตรงนี้และยิ้มยืนอยู่ประมาณนี้สัดส่วนประมาณนี้สูงอยู่ที่110เซนติเมตรที่ยิ้มขออนุญาตพูดนิดนึงเพราะว่าก่อนที่จะมาเข้าฉากถ่ายคลิปนี้ค่ะมีลูกค้าทักเข้ามาเปิดคลินิกเหมือนกันบอกว่าอยากได้ความสูงที่บาร์บนเนี่ยสูงอยู่ที่150ซึ่งจริงๆแล้วอะถามว่าทางเราทำได้ไหมเราทำได้แต่มันมากกว่าการทำได้ก็คือเราแนะนำได้เพราะวันนี้ยืนให้คุณดูว่าเนี่ย110ประมาณนี้นี่คือคนที่มาติดต่อเวลาที่เราหันไปคุยกับคนด้านในก็จะสัดส่วนประมาณนี้แต่ถ้า150ก็จะขึ้นมาอีกถึง40เซนลองคิดดูว่าไม้บรรทัดกว่าๆน่าจะมิดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงของบาร์บนของการทำเคาน์เตอร์ไปวางในคลินิกหรือโรงพยาบาลมีส่วนสำคัญที่จะให้ผู้ติดต่อเขารู้ว่ามีคนรอเราอยู่ข้างในและทำให้คนข้างในพร้อมที่จะดูแลคนข้างนอกอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเป็นเขาเรียกว่าเป็น detail นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองในเรื่องของความสูงแต่อยากบอกว่าอย่ามองข้ามนะคะเพราะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเบื่อพวกลายไม้สไตล์มินิมอลหรือว่าความแบบ luxury แบบมีเอา marble มีลายหินอ่อนนู่นนี่นั่นนี่คือตัวอย่างค่ะที่ดูไม่ได้เรียบเกินไปดูมีอะไรด้วยซ้ำแต่แค่ใช้สีพื้นๆที่แตกต่างจากสีทั่วไปอันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นสีม่วงตัดกับสีขาวณตอนแรกอะค่ะยิ้มกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นม่วงเข้มหรือว่าม่วงอ่อนดีสุดท้ายค่ะพอลองเทียบเฉดสีแล้วลองส่งหาลูกค้าลูกค้าถูกใจที่สีนี้วันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณกำลังเปิดคลินิกไม่ว่าจะเป็นคลินิกเวชกรรมคลินิกเด็กอันนี้สำคัญเลยในเรื่องของสีสันเป็นเรื่องที่ทำให้เด็กๆอะค่ะมีความเขาเรียกว่า ความเกรงความกลัวน้อยลงนะคะ หรือถ้าคุณจะเป็นคลินิกประเภทแบบตรวจโรคทั่วไป แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยลายไม้มันบางคนบอกให้ความอบอุ่น แต่บางคนบอกว่าลายไม้ดูมีอายุเกินไปอยากให้มันดูแบบนิดนึงอยากให้มันแบบว่าดูวัยรุ่นขึ้นมานิดนึง หรือว่าดูทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูเข้าถึงง่าย สีสันต่างๆนะคะ ยิ้มมีให้คุณเลือกมากมาย ตั้งแต่โทนสีทั่วๆไปนะคะ ขาวครีม ชมพู ฟ้าม่วง เหลือง คือทุกๆสีที่เป็นสีพื้นนะคะ ลองทักสอบถามได้ เรามีหลายวัสดุ มีหลายเฉดสีให้คุณเลือกที่คุณเห็นม่วงๆแบบนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะ อันเนี้ยกำลังน่ารักพาสเทลแล้ว มีลูกค้าบางท่านค่ะ อยากตกแต่งให้มันเงาให้มัน glossy เพื่อให้มันแบบ reflect กับแสงไฟที่เราตกแต่งในคลินิกของคุณ ก็สั่งได้เช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอแค่คุณผู้ชมค่ะ ทักเข้ามาคุยกันเดี๋ยวแอดมินช่วยแนะนำให้นะคะ สีที่คุณเห็นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะการเลือกสีพื้นๆแล้วจะทำยังไงให้เคาน์เตอร์เราดูมีมิติ ดูด้านหน้าดูลวดลายที่เราใส่ลงไปที่หน้าเคาน์เตอร์ จะเห็นว่ามันทำให้มีความ modern มากขึ้น หลายคนบอกว่าสั่งสีม่วง สีชมพูเคาน์เตอร์จะดูแบบดูไม่แพงหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับลวดลายที่เราใส่ลงไป แต่มากมายไปกว่านั้นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับพนักงานด้านใน นั่นก็คือฟังก์ชันตรงนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด หรือว่าลิ้นชักตรงนี้ จริงๆต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ตัวนี้ยาวแค่ 2 เมตรเท่านั้น คือ 2 เมตรนี่ต้องบอกว่า แบบไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์เขาเรียกว่า 1 คูหาใช่ไหมหน้าตึกยาว 4 เมตร เคาน์เตอร์ตัวนี้ไปวางได้สบายๆ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป และด้านในนั่งทำงานได้ถึง 2 ท่านเลยนะคะ โดยที่อันนี้ยิ้มทำให้ด้านหนึ่งสามารถวางคอมพิวเตอร์ได้ มีที่วางคีย์บอร์ด มีที่วางเคสคอมพิวเตอร์ อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นลิ้นชักเก็บของอาจจะเป็นส่วนที่พนักงานอีกหนึ่งคนนั่งทำงานโดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ อาจจะเป็นจุดคัดกรองวัดไข้เล็กๆน้อยๆหรือให้คนไข้มาเขียนรายละเอียดอยู่บนหน้า top ตรงนี้ สามารถนั่งทำงานได้เลย และยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้จะเป็นเคาน์เตอร์ที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก นั่งทำงานถึง 2 ท่าน แต่เรามีลิ้นชักที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นการแบ่งมันเหมือนการแบ่งให้เขาทำงานซ้ายสุดและขวาสุด ซึ่งเขาจะไม่รบกวนกัน การมีสมาธิในการทำงานยังคงมีอยู่บนพื้นที่เพียง 2 เมตรเท่านั้นค่ะ และถ้าคุณนะคะอยากได้เคาน์เตอร์แบบนี้ แต่กำลังลังเลว่าขนาดยาวเท่าไหร่สั้นเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับพื้นที่ของคุณ ลองส่งแปลนหรือถ่ายรูปนะคะ มุมที่คุณอยากวางเคาน์เตอร์ในคลินิกของคุณหรือในโรงพยาบาล ทักทายมาตามช่องทางด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ตัวยิ้มเองนะคะ เตรียมทีมงาน เตรียมดีไซเนอร์นะคะ รอให้บริการลูกค้าที่เป็นคลินิก หรือว่าเป็นโรงพยาบาลทั่วประเทศ ต้องบอกเลยว่าทีมงาน doctormate ของเรารวมไปถึงแบรนด์แม่ของเรา Mr.counter รอให้บริการลูกค้าทุกคนทั่วประเทศค่ะ